8. โพธิสัมมัชชกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระโพธิสัมมัชชกะเถระ พระโพธิสัมมัชชกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า 48 เมื่อชาติปางก่อนข้าพเจ้าเก็บใบโพธิ์ที่ถูกทิ้งไว้ ที่ลานพระเจดีย์ไปจึงได้คุณ20 ประการ 49 ด้วยเดชแห่งกรรมนั้น เมื่อข้าพเจ้าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพน้อยภพใหญ่ ก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในสองภพ คือ 1. ในภพเทวดา 2. ภพมนุษย์ 50 จุติจากเทวโลกแล้วมาสู่ภพมนุษย์ ก็เกิดเฉพาะในสองตระกูล คือ 1 ตระกูลกษัตริย์ 2 ตระกูลพราหมณ์ 51 ข้าพเจ้ามีอวัยวะน้อยใหญ่ครบถ้วน มีร่างกายสูงใหญ่ รูปงาม สะอ้าน สะอาด สมบูรณ์ไม่บกพร่อง 52 ข้าพเจ้าเกิดในภพใดภพหนึ่ง คือในเทวโลกหรือในหมู่มนุษย์ มีผิวพรรณดั่งทองคำ เหมือนทองคำที่นายช่างหลอมดีแล้ว 53 ผิวของข้าพเจ้าอ่อนนุ่ม สนิท ละเอียดอ่อนอยู่ตลอดเวลา ในเพราะใบโพธิ์ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 54 ในคติไหนๆก็ตามเถิด ฝุ่นละอองย่อมไม่ติดร่างกาย ที่ประชุมกันขึ้น นี้เป็นวิบากในเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 55 เพราะความร้อนจากลม แดด หรือเพราะร้อนจากไฟก็ตาม ที่กายของข้าพเจ้าเหงื่อไม่ไหล นี้เป็นวิบาก ในเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 56 ที่กายของข้าพเจ้าไม่มีโรคเรื้อน ฝี โรคกลาก ตกกระ พุพอง และหิดเปื่อย นี้เป็นวิบากในเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 57 อีกข้อหนึ่ง คุณของกรรมนั้นย่อมบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คือโรคไม่มีในกาย นี้เป็นวิบากเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 58 อีกข้อหนึ่ง คุณของกรรมนั้น ย่อมบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คือความบีบคั้นทางใจไม่มี นี้เป็นวิบากในเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 59 อีกข้อหนึ่งคุณของกรรมนั้นย่อมบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คือข้าพเจ้าไม่มีศัตรูนี้เป็นวิบากในเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 60 อีกข้อหนึ่งคุณของกรรมนั้น ย่อมบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คือโภคสมบัติไม่มีความบกพร่องเลย นี้เป็นวิบากในเพราะใบไม้ที่ข้าพเจ้าได้ขนไปทิ้ง 61 อีกข้อหนึ่งคุณของกรรมนั้นย่อมบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คือไม่มีอัคคีภัยราชภัยโจรภัยและอุทกภัย 62 อีกข้อหนึ่งคุณของกรรมนั้น ย่อมบังเกิดในภพน้อยภพใหญ่ คือทาสหญิงชาย เป็นผู้ติดตามคล้อยตามความคิดของข้าพเจ้า 63 บุคคลเกิดในมนุษยโลก ที่มีอายุขัยเท่าใด อายุขัยของข้าพเจ้าไม่หย่อนไปกว่านั้น ดำรงอยู่ได้ชั่วอายุขัย 64 คนภายนอกคนภายในชาวนิคมตลอดจนชาวแว่นแคว้น ล้วนแต่เป็นผู้คอยช่วยเหลือ มุ่งความเจริญปรารถนาความสุขแก่ข้าพเจ้าไปทุกคน 65 ทุกๆภพข้าพเจ้าเป็นผู้มีโภคะ มียศ มีสิริมีญาติมีพวกพ้อง ไม่มีเวร ปราศจากความสะดุ้งกลัวภัย ในกาลทั้งปวง 66 เมื่อข้าพเจ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพ เทวดามนุษย์อสูรคนธรรพ์ยักษ์และรากษส ล้วนคอยอารักขาป้องกันอยู่ทุกเมื่อ 67 ข้าพเจ้าเสวยยศทั้งสอง ทั้งในเทวโลกและมนุษยโลก และในอวสานก็ได้บรรลุนิพพาน อันเกษมอย่างยอดเยี่ยม 68 คนเช่นใดพึงได้บุญเพราะเจาะจงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือต้นไม้เป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระศาสดาพระองค์นั้น สำหรับคนเช่นนั้น อะไรเล่าที่พึงได้โดยยาก 69 เขาเป็นผู้ยิ่งใหญ่กว่าคนอื่นๆในมรรคผล และปริยัติธรรม และในคุณคือฌานและอภิญญา เป็นผู้ไม่มีอาสวะแล้วปรินิพพาน 70 เหมือนชาติก่อนข้าพเจ้ามีใจร่าเริงเก็บใบโพไปทิ้ง จึงเป็นผู้พลั่งพร้อมด้วยองคุณ20 ประการนี้ ในกาลทั้งปวง 71 กิเลสทั้งหลายข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้วอยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้วอยู่อย่างอิสระ 72 การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว 73 คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่วิโมกข์8และอภิญญา6ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระโพธิสัมมัชชกะเถระ ได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ด้วยประการฉนี้ โพธิสัมมัชชกะเถราประธานที่8จบ